หนึ่งสอง สามอ่ะ
วันนี้จะสอนแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ เวลาที่เราจะไปเรียนนะคะ ไม่มีอะไรมาก แป้งพับนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าคนผิวขาวก็เบอร์หนึ่ง คนผิวอย่างเราเราก็เบอร์สองนะคะ อุปกรณ์ต่อมา หวีค่ะ หวีอะไรก็ได้นะคะ แป้งค่ะ เราเป็นเด็กเราใช้แป้งแคร์นะคะ แป้งฝุ่น ทาหลังจากที่ทาแป้งพับไปแล้วนะคะ เอ่อลิปสติกค่ะ ลิปมันนะคะ เพิ่มความวาวเป็นประกายให้แก่ริมฝีปากค่ะ อืม โอ๊ยลืมเอามาสคาร่ามา มาสคาร่ารุ่นใหม่ค่ะ เป็นเป็นแบบเปลี่ยนไส้นะคะ ใช้ two in one เขียนคิ้วด้วยในตัวค่ะ เขียนก็สอบประจำกันได้นะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทารองพื้น ก่อนนะคะทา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 ไปแล้วค่ะ ต่อมานะคะ แป้งพับค่ะ ปะตามต้องการค่ะ ปะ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 ไม่ต้องปะห้าจุดนะคะ ปะให้หมดทุกจุดเลยค่ะ ปะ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 นะคะ อ่ะตามด้วย ลิปสติก แค่นี้ก็ คุณก็ออกไปไหนมาไหนได้แล้วนะคะ การแต่งหน้าแบบเบาๆจากคุณนพจี้ค่ะ